อยากมีสัมมนาบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง วันนี้พาไปดูเคล็ดลับการจัดสัมมนาของโค้ชกวางกันค่ะ เริ่มจากภาพในหัวต้องชัดก่อนว่าทำไมถึงอยากจัดงานนี้ สถานที่เป็นยังไงและเหมาะกับใครบ้าง แล้วถ้าหากไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเลย คุณอยากให้งานออกมาเป็นแบบไหน ลองจัดงบและคุยกับทีมงาน รวบรวมข้อมูลต่างๆ ให้ภาพชัดเจนที่สุด เมื่อภาพชัดแล้ว ก็ค่อยๆ ลงมือทำได้เลยค่ะ อย่างงานนี้โค้ชกวางก็ตั้งใจให้ออกมาน่ารักอบอุ่นสดใส ก็จะเห็นเลยว่าทุกคนน่ารักจริงๆค่ะ
หรือถ้าหากว่าคุณยังกลัวกังวลไม่กล้าที่จะจัดงานสัมมนาของตัวเองอยู่ ก็อยากให้คุณได้พาตัวเองมาเข้าร่วมสัมมนาที่มีภาพคล้ายๆคุณดูสักครั้ง เพื่อดูว่าเขาทำงานกันยังไง จัดเตรียมอะไรบ้าง หรือใช้เทคนิคไหนในการทำสัมมนาครั้งนี้ เพื่อที่คุณจะได้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็กล้าจัดของตัวเองมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าภาพชัดแล้วอยากจะลองทักปรึกษาโค้ชก็สามารถทักได้เลยนะคะสำคัญที่สุดถ้าวันนั้นมาถึงก็ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณทำได้แน่นอนค่ะ